สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ ผมกับอาจารย์เสานะครับ ก็จะมาพูดคุยกับพระ เนื้อดินนะครับ เผา พิมพ์ ไก่หางพวงของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะครับว่า พระหลวงพ่อปานนี่ก็สร้างหลายยุคนะครับหลายรุ่นนะครับ
อืม
รุ่นแรกรุ่นสองสร้างมาเรื่อยๆนะครับ แต่เราที่เรามาพูดกันวันนี้ เราจะมาพูดยุคต้น ของหลวงพ่อปาน นะครับ ยุคต้นก็จะทุกพิมพ์จะต้องเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็ขอนำเรียนให้ทราบว่า ในการไปต่างประเทศนั้น คนต่างประเทศเขาจะดู ว่าดินชนิดนี้ มันอยู่ในยุคไหน เพราะของเขามีข้อเปรียบเทียบครับอย่าง เกาหลีไชน่าเก เนี่ยอันนี้ของจีนเขาจะรู้เลย เมื่อมาตรวจของไทยถ้าเป็นเนื้อดินนะ ต้องมีไทเทเนียมเขาจะรู้และแยกแล้วว่า อันเนี้ยเป็นของไทยสำหรับทำเครื่องสังคโลกและเป็นดินละเอียด ของถ้าของเมืองจีนเขาตรวจพบ China Kaolin China Clay เนี่ยเขาก็จะรู้ว่าของเขานะครับ ถ้าองค์นี้มันเป็น Kaolin China Clay ก็ไม่ใช่ นะครับ อันนี้ก็อยากจะอธิบายให้ FC ทราบว่าแนวทางการสะสม พระ ดินเผาของหลวงพ่อปานยุคแรกเนี่ย จะสะสมแบบไหน นะครับกายภาพแบบไหน มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรบ้างในองค์นี่ เต็มก็เต็มเต็มเราก็จะรู้นะครับ ขอให้ท่านมาที่เต็มอมูเลตนี่มาที่อาจารย์เสาอาจารย์ธานีนี่นะครับ ก็จะทำการคัดกรองเบื้องต้นให้นะครับ โดยมาที่ศูนย์เต็มอมูเลตของเรานี่นะครับ ส่วนรายละเอียดว่ามันมีอะไรในองค์พระ มี ผงพุทธคุณสิ่งพิเศษต่างๆที่อยู่ในองค์พระนะครับ ก็เรียนเชิญครับอาจารย์เสาครับ
ครับสวัสดีครับ คือ เริ่มแรกเราต้องดูคัดกรองเบื้องต้นหมายว่าดูกายภาพ ของหลวงพ่อปานน่ะ เราก็ดูการที่จะเก็บ ในสายของเราที่สายจะสะสมของเราที่จะไปนำพาไปต่างประเทศเนี่ย มันต้องสะสมเริ่มแรกเราต้องดูกายภาพแบบนี้ก่อนว่า การที่เราทำอย่างยุบการยุบมียุบมีย่นและมีสารธาตุอะไรอยู่ในองค์พระเนี่ย
อืม
เราต้องสะสมทางนี้ก่อนให้ถูกทางแนวทางถูกต้องก่อน ว่าที่มันขึ้นอย่างนี้เพราะอะไร อาจารย์รู้ได้ไง เพราะอาจารย์ได้เข้าเซ็มมาแล้วองค์นี้ก็เลยสามารถ บอกได้เลยว่าทำไมเขาต้องเป็นสีแดงทำไมต้องเป็นนี่ ดินจากที่ไหนยังไงเนี่ย คือตารางธาตุเขาจะบอกว่า
อืม
วิทยาศาสตร์ในโลกผืนนี้ไม่บอกเก๊แท้ครับ บอกว่ามีวัสดุอะไรที่อยู่นะมีสารธาตุอะไรอยู่ในที่นั่น
อืม
อาจารย์จะพูดถึงวัสดุเนาะเดี๋ยวจะพูดไปว่าเป็นอย่างนู้นคือลักษณะของ ของหลวงพ่อปาน ขี่ไก่หางพวงเนี่ยมวลสารหลักๆท่านก็สร้างจากดินขาว
อืมดินขาวจากที่ไหนครับ
ดินขาว ลำปางต่อลำพูนก็เหมือนที่สร้างหลวงพ่อเงินเนื้อดินท่านก็สร้างจากดินขาว
อืม อืม
พระรอดมหาวันก็ดินขาว
อืม
พระซุ้มกอก็ดินขาว พระผงสุพรรณพระนางพญาซุ้มกอทั้งหมดแหละในเนื้อดินน่ะถ้าเป็นพระในชุดเบญจภคีจะสร้างจากดินขาวลำปางต่อลำพูน
อืม อืม
รู้ได้ยังไงว่าเป็นดินขาว อาจารย์เสาไม่ได้รู้เองบอกต้องไปเข้าเครื่องเต็มโดยนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ก็จะบอกว่าดินขาวจะดูอะไรหนึ่งอลูต้องสูงอลูต้องสูงเลยเริ่ม4 5 6 7ไปเลย แล้วก็ ดูซิลิคอนซิลิคอนมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ได้ใช่ปัญหา คือปัญหาคือว่าเป็นดินขาวจริงไหมมีไทเทเนียม ของเรามันจะมีถ้าดินขาวอันนี้ก็มีไทเทเนียมเหมือนกันครับเนี่ยถึงว่าสร้างจากดินขาวอลูต้อง6กว่าซิลิคอน31กว่าแล้วก็ ไทเทเนียมก็ 0.30 กว่า
เดี๋ยวขออนุญาตครับถ้าเป็นดินอยุธยาดินข้างๆวัดบางนมโค
อันนี้ ไม่ไปไหนไปกับเราไม่ได้
มันไม่มีไทเทเนียมอะไรไม่มีนะ
มันไม่ได้สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ในการสร้างนี่มันเป็นพระที่สร้าง พระศักดิ์สิทธิ์ทั่วไทย
อืมอืมอืม
ต้องสร้างจากดินขาว
คือน่าจะเป็นวัฒนธรรมของยุครุ่นต่อรุ่น
ใช
นะค่รับในแถบภาคเหนือทั้งตอนต้นตอนกลางตอนปลาย
คือลักษณะในการสร้างในความหมายของอาจารย์เสานะว่าทำไมเข้าเครื่องดินขาวมาสร้างเพราะหนึ่ง ดินขาวเป็นสัญลักษณ์ของ ดินขาวเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนา
อืมอืม
ขาวเนี่ย
เออ
พุทธศาสนาอันดับหนึ่งสองเผาแล้วไม่แตก
อืม
เผาแล้วไม่แตกหักและมีความคงทน
อืม
ในยุคสมัยโบราณในสุโขทัยนะ คือเครื่องปั้นดินเผาเข้าใช้ดินขาวเหมือนกันเพราะคุณสมบัติเขาเผาแล้ว
อืมอืม
ไม่มีความคงทนไม่แตกไม่ร้าว
โอ้เครื่องปั้นดินเผาแถบลำปางพิษณุโลกทั้งนี้อ๋อครับ
ทั้งหมด ที่โอท็อปทุกวันนี้
แล้วโอท็อปอ๋อ
ก็ยังทำอยู่เลย
เออ
ก็ใช้ดินขาวแต่ดินขาวที่นั่นคงจะไม่มี
คงจะไม่มีแล้ว
คงจะไม่มีแล้วก็อาจจะทำดินอย่างอื่นที่เป็นวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นมา
ใกล้เคียงกันเพราะพื้นที่ใกล้เคียงกันนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าลักษณะนี้ที่ดูเนี่ยเห็นไหมดูความเก่ายุคของหลวงพ่อปานบางรถบางนมโคแต่ส่วนในทีมงานของเราอาจารย์เสาอาจารย์ธนีนะ
เออ
เรา ดูแล้วมวลสารธาตุเป็นทางวิทยาศาสตร์แล้วต้องเป็นดินขาวเท่านั้น
อืม
ถ้าดินข้างวัด ดินนอกกำแพงที่ไหนอะไรต่างๆนั้น
อืม
ไปกับเราไม่ได้
ครับ
เพราะเราเนี่ยเสนอแนวทางที่เป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่พระรอดมหาวันสร้างจากดินขาว
เออ ครับก็จะนำเรียนให้ FC ทราบว่าพระหลวงพ่อปานนะอันนี้ดินขาวใช่ไหมต่อมาอาจจะเป็นดินข้างวัดดินอะไรมันยุคหลังๆอ่ะ
อืม
เพราะมันไกลมันไม่เขาปิดป่า พศอะไร
24 2540 2504
25404นะ
04
แต่ก่อนนั้นก็ห้ามเป็นห้ามธรรมดา
ห้าม ก็2475ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางรัฐบาล
เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีข้อห้ามแล้วว่าห้ามไปตัดไม้ทำลายป่า
ถ้าจะเป็นกฎหมายจริงๆร่างกฎหมายจริงสำเร็จก็อยู่ 2504
อุทยานแห่งชาติ 2504
ใช่
ถ้าพระยุคใหม่ๆที่ถ้าเราเอาไปตรวจปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ดินขาวแน่นอน
ไม่ได้ข่าวแน่นอน
เพราะเขาปิดป่าแล้ว
เพราะปิดป่าไปแล้ว
นะครับอันนี้ก็นำเรียนให้ทราบแต่นี้ มาที่นี่แล้วมาคัดกรองเบื้องต้นแล้ว200ใช่ไหมอาจารย์เสา
ใช่
เสร็จแล้วไปไหนต่อครับเนี่ย
ไปเนี่ยคือดูกายภาพคัดกรองที่นี่ได้
อืม
95% ยืนยันว่าจากอาจารย์เสา
อืมอืม
95% ไปบริษัทดูเซม
เออ
บริษัทเซมเขาจะถ้าจะมีการประมูลต่างประเทศต้องยิง4จุด
อืม
ถ้าจะเอามาเป็นไม่เป็นภาระลูกหลานแค่1จุด
หนึ่งจุดหนึ่งจุด
ถ้าไปเวทีประมูลระดับโลกเริ่มต้นที่4 จุดหน้า 2 หลัง2ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้
สี่ สี่จุดค่าใช้จ่ายก็เพิ่มไป ก็เพิ่มขึ้น
นค่าใช้จ่ายต่างๆค่อยมาคุยกัน
อันดับแรกพระต้องแท้ก่อน
ต้องแท้ก่อน
และการตลาดมาคุยกัน
ต้องผ่านคัดกรองที่นี่ก่อน การตลาดมาคุยกันทีหลัง
เสร็จแล้วจากเต็ม
จากเต็มแล้วก็บทวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำพาไปที่บริษัทที่จะเข้ารับประมูล
ก็
ที่มาเก๊า
ไม่ว่าจะจีนมาเก๊าหรือจีนฮ่องกง
จีนฮ่องกงหรือสิงคโปร์แล้วแต่เพราะเขานะเขาเป็นเครือข่ายเดียวกันเขาทำงานร่วมกันระดับต่างประเทศเรียกว่าเลทู
ได้หมด นี่ เราเอาของปลอมๆอะไรไปได้ไหม
มันตายแต่อยู่ในประเทศไทยเพราะมันไปไม่หนึ่ง เซมเขาก็ไม่ตรวจด้วยเพราะเขาเห็นเขาไม่ให้ผ่านตรงนี้อยู่แล้วว่าอันนี้ไม่ใช่นะโดนตำหนิหลายเที่ยวนะอาจารย์เรื่องพวกนี้
คืองี้ อาจารย์ของเซมเนี่ยเขามีคุณธรรมนะ
อืม
ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยเขาก็บอกไม่เอานะเดี๋ยวเสียค่าใช้จ่ายเปล่าๆ
เออ
ไม่ใช่เช้าตะบี้ตะบันจะเอาอย่างเดียวไม่ใช่
โอ้เขามีคุณธรรมเขานั่งสมาธิ
เขามีคุณธรรม เขานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
จิตใจเขาบริสุทธิ์อยู่แล้ว
เมื่อไปที่นู่นแล้วไปแล้วต้องผ่านอะไรอีก
ไอ้ต้องผ่านการตรวจจากประเทศจีนอาจารย์ธนีก็อันนั้นแหละ
หนึ่ง <laughs> เนี่ย ศูนย์อนุรักษ์โบราณวัตถุทางวัฒนธรรมของพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจีน ด่านที่หนึ่ง ด่านที่สองศูนย์ประเมินโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมต้าเซิงเต๋อ ด่านที่สามศูนย์บูรณะโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม CITIC สามด่าน บางที FC เราถามหมายความว่าเฮ้พระมันได้ เป็นวัตถุโบราณนะถึงไปเข้าคืออันนี้มันเป็นสถานที่ศูนย์ของเขาเขาจะตรวจได้50 ปีอะไรเขาตรวจได้เขามีผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการ คือไอ้เรื่องอิฐหินดีไซน์เนี่ยไทยสู้เขาไม่ได้ ในการประเมินการอะไรและนำเข้าเครื่องอีกและออกใบรับรอง
ใช่ใช่ใช่
และเข้าเวทีการประมูลทั้ง
เอานี่อาจารย์เนี่ยง่ายๆคือว่า บางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่วัตถุโบราณไปได้ไงก็วัตถุนิยมไง
เออ
วัตถุนิยมวัตถุนิยมคือสามารถจะ5 ปี 10 ปีคุณนิยมเปล่าต่างประเทศเขาซื้อเปล่า
เออ เออ
อันนี้ไปได้ครับ
คือ โบราณ ศูนย์อนุรักษ์โบราณของจีนเขาก็จะดูไปตามเนี่ยล้อไปตามนี่เลย
อืม อืมอืม
ว่านี้มันสร้างโดยปูนขาวจริงไหมเขาก็ดูเขาก็ตรวจอ้าวขาวเหมือนกัน
ดิน อ่า
อย่างเงี้ยแล้วเขาก็
เขาก็จะดูประวัติศาสตร์ไทยของเราแหละ
ออกใบรับรอง
อืม
ให้เขาไปเขาไม่ได้ออกให้ซีซัว
อืม
<laughs> นะครับเขาไม่ได้ออกให้
คือ คำว่าโบราณไม่โบราณเนี่ยมันอยู่ที่ผู้บริโภคจารนี
เออ
เมื่อเขาสั่งมานี่พระอาจจะ10 ปี15 ปีเขานิยมล่ะ
ครับ
วัตถุนิยมไหมล่ะ
อืม
ไม่จำเป็นไม่เกี่ยวเราถามเนี่ยเราไม่ได้เกี่ยวกับใครนะ
เนี่ยเขาดูหางไก่ก็รู้เนี่ยการเหนี่ยวนำน่ะ
เออ
ของวัสดุที่นำมาสร้างเนี่ย
อืม
นะเนี่ย
เราก็รู้แหละอาจารย์นีว่า
พอดูเออ
กรมศิลปากรเขาไม่ได้ออกพระอย่างนี้หรอก
อืม
อันนี้เราก็รู้เราข้ามตรงนั้นไงเพื่อเราไปต่างประเทศเราทางนู้นเขารับแบบนี้ผ่านนักวิทยาศาสตร์แล้วแล้วก็ไปอย่างนี้
อืม ครับ
เออ
เนี่ยโดยเฉพาะตัวเนี้ยเนี่ย ผงอุดเนี่ย
ผงอุด
เนี่ยผงอุดนี่น็อกเลยครับ
ยังไม่ได้ยิงแล้วเที่ยวหน้าจะยิงให้ดูว่าอันเนี้ยทำไมบางคนก็หาว่าปูนซีเมนต์เพราะผงพุทธคุณพอไปเผาแล้วมันก็จะเป็นปูนตายนี่แหละ
<laughs> ยิง
เขาเรียกปูนตายไงเผาแล้วตาย
แต่ค่าก็มันยังอยู่
ข้างมันยังอยู่ก็คือเผาจะมีออกไซด์เยอะไงเพราะเผาเป็นพันองศา
เออ เออแล้ว มันไม่ถ้าเป็นซีเมนต์ก็ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่
คือบางคนเขาเห็นว่ามันเป็นเหมือนซีเมนต์ไงจาเนีย
เออเอออ๋อเทาเทา
เพราะทำเสร็จแล้วเผาพร้อมพระ
ไอ้พวกเลียนแบบตั้งแต่ใช้ปูนซีเมนต์มันไม่หาเราที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกคือมันจบที่
ไม่
DNA ของเซม
แต่ผมว่าตัวเนี้ยนะตัวนี้น่าจะเป็นผงพุทธคุณจากลพบุรี เพราะคณาจารย์ในยุคนั้นใช้หมดทุกรูป
อันนั้น ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นดินสอพองที่
เออพระเดชพระคุณทุกรูปใช้หมด
ทุบในประเทศไทยในยุคนั้นเขาใช้อันนี้ไปเพราะมันเป็นดินที่หนึ่งเขียนลบเขียนลบเขียนลบก็มีที่เดียว
อื
ที่มาตรฐานเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่ดินสอพองมาป่าหน้าเพราะเขาเป็นตำนานมาแล้ว
ม เออ
เรื่องพวกนี้แต่เราต้องเปิดใจกว้างๆนะ
เออ
ว่าเราทุกคนก็เกิดไม่ทันอาจารย์ก็อาจารย์ถามว่าทุกคน
ครับ
เกิดไม่ทันแต่นักวิทยาศาสตร์เครื่องมือมันจะบอกว่ายุคนั้นมีอะไรไงอาจารย์นี้
อืม อืม
เราก็มาเรียบเรียงกับประวัติศาสตร์และเราจะได้รู้ว่าในยุคนั้นมันมีดินอย่างนี้อย่างนี้ถ้างั้นถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราไม่รู้หรอก
นักวิทยาศาสตร์อ่ะพอเราไปตรวจเบญจปักคีโดยเฉพาะเนื้อดินน่ะถามว่าเดี๋ยวนี้ยังมีไหมเขาบอกเขาห้ามแล้วเขาไม่ให้เขาปิดป่าไปแล้วห้ามใครไปขุดผิดกฎหมาย
ใช่ เขาก็บอกว่าปิดป่า อืมใช่
เออนะแต่ทีนี้โอท็อปทางกำแพงเพชรอะไรเขาก็ดินอะไรก็มาผสมสี
อาจารย์ดินอะไรเราก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันไม่ใช่ในยุคนั้นก็แล้วกัน
ไม่ใช่ในยุคนั้น
อืม
นะครับ
คนที่จะไปกับเรา
เออ
ในต่างประเทศเนี่ยผ่านเราผ่านเซมแล้วก็ไปกองประมูลเนี่ย คือสำคัญคือ
เออเออ
ตารางธาตุที่อาจารย์เสาพูดนี่แหละว่าดินขาวรู้ได้ไงเป็นดินก็นี่ไงอาลูเนี่ย อลูเนี่ย 6.63% อันนี้ซิลิคอน 31.56% และโพแทสเซียมต้องมี เพราะมาสร้างจากพวกน้ำว่านว่าน108 8,000 ชนิดอะไรต่างๆ แล้วแต่เนี่ยมันก็มีโพแทสเซียมเนี่ยแคลเซียมไม่ใช่ปูนเปลือกหอยแคลเซียม 0.55% ไทเทเนียม 0.37 แล้วก็มีแร่เหล็กที่อยู่ในดิน มีอยู่แล้วเหล็กในดิน ใช่ไหมดินขาวก็มีเหล็กอยู่แล้วแล้วดินแถวนั้นต้องมีแน่นอน มีไม่มากครับ 0 1.83% เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าดินขาวเราก็ดูตารางธาตุที่นักวิทยาศาสตร์ก็บอกไว้ว่าเนี่ยอลูต้องเยอะนะพี่อลูต้องนี่เห็นไหม656เนี่ยพระประมาณ110กว่าปีอาจารย์ธนี
อืม
ไอ
ซิลิคอน
ไม่หรอกอย่างแมกนีเซียมได้ขนาดนี้มันเท่าไหร่ล่ะ
เออ
สมเด็จพระระฆังไม่มีนะ
เออ
150 ปีน่ะ ก็มีแค่1%กว่าๆเองนะแต่นี่6กว่าเห็นไหมเพราะเขาสร้างดินขาวไม่เอาผงพุทธคุณมาทำใช่ติดกระดินมาไงผงพุทธคุณก็มีแมกนีเซียมก็มีอยู่นิดหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
เออ มันติดกระดินมา
MgO 0.53 ก็ผงพุทธคุณท่านก็ต้องใส่
ครับ
อาจารย์นี่เพราะเป็นของพิเศษ
เนี่ย องค์เนี่ยท่านจะเป็นยุคเดียวกับหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานแล้วก็จะไปพร้อมกัน
นี่ นี่ฮ่องกงเนี่ย
อ่ะ
ฮ่องกง number one เนี่ยนะ
เออ
FC ของฮ่องกงมาวัดบางนมโคอาจารย์เสาได้เดินทางไปนมัสการ
เออ
มีแต่คนฮ่องกงทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องเมตตามหานิยมขี่ไก่หางพวงเขาเรียกว่าไก่ฟ้าพญาลอในตำนานพระพุทธเจ้า
อืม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  อืม
ไก่ฟ้าพญาลอตัวเมียก็หากินเก่งคุยเขี่ยรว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 ยคนฮ่องกงเขาถึงชอบ
อืม
ว่าไก่หากินเก่งกอไก่เนี่ย
อืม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 
คือสำคัญมากๆเพราะว่านิยามของคนต่างประเทศคนจีนเนี่ยอะไรที่เป็นเกี่ยวกับค้าขาย
อืม
ทำแล้วร่ำรวยก็ต้องนี้เลย
อืม
เบื้องต้นอยากให้อาจารย์ขึ้นกล้องให้ดู FC ดูกายภาพจะได้สะสมถูกทางครับ
โอ้ได้สะสมเนี่ยเราเริ่มแล้วตั้งแต่พระพักตร์ท่านนะว่าอาจจะมีแร่ธาตุที่ขึ้นเนี่ยแม่เนี่ย
เออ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 เดี๋ยวชี้เลย
ส้มๆแดงๆส้มๆแดงๆก็คืออะไรเนี่ย คนยุคโบราณสมัยก่อนน่ะแดงๆส้มๆเรียกว่าแร่ดอกมะขาม แต่ถ้าไปพูดจริงๆในตรวจใน นักวิทยาศาสตร์แล้วมันก็จะเป็น แร่ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าซิลิคอน
อัญมณี
อัญมณีซิลิคอน
อืม
ก็จะมีสีขาวสีแดงสีอะไรอันเนี้ยมันจะโยงถึงโอปอเนี่ยอยู่สมเด็จพระระฆังไหม
อืมอืมอืม
เราต้องไปยิงเต็มอีกทีหนึ่งว่าตารางธาตุของคุณมันใช่โอปอไหม
เออ ถ้าเป็นเม็ดพลาสติกอะ
อ๋อนี่มันไปไม่ได้อยู่แล้วครับมันจบตั้งแต่เฮอยู่ที่บ้านอาจารย์เสาแล้ว
เลิก <laughs> เลิกนะพลาสติกเลิก
อันนี้ถูกไหมเนี่ยมวลสารธาตุต่างๆกายภาพนี้ทั้งหมดต้องเป็นอย่างนี้มีการยุบเหี่ยวย่นดินก็เหี่ยวย่นเพราะ
อืม
ความคมชัดของเส้นสายลายยันต์ครับ
โอ้โห คมทั้งของสังใช่ไหมดูสิความคมความชัด ดูแขน ดูหน้าอกดูมือ ดูการนั่งดูเม็ดบัว เนี่ยคมไก่เป็นตาอาจารย์ธนีดูดิไก่ ชัดเจน
ตาเป็นตา
ตาเป็นตาเน้นเลยก็เอาหางเป็นหางคม เห็นไหมนี่ยืนอยู่ แล้วก็หางพวงจริงๆไม่ใช่รวมกันที่เขาเล่นกันนะ
อ๋ออันนั้นมัน
อันนั
ยุคหลัง้
นไก่แจ้
ไก่แจ้
เนี่ย
อันนี้
อันนี้
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าพญารอในไก่ฟ้าตัวเมียโอ้สิโอ้ความสวยงามเนี่ยอลังการครับข้างหลัง แล้วดูข้างหลัง ดูสิ FC เห็นแล้วขนลุกอ่ะ ดูการอาจารย์ธนีดูแคลเซียมแคลเซียมเกิดจากดินมันมีอยู่ในดินแค่
อืม อืม
0.53% แคลเซียมที่อยู่กับดินมันมีอยู่ที่ไหนเพราะโลกของเราประเทศไทยเรามี ของเรามันมีเกี่ยวกับพวกหอยอยู่แล้ว
อืม
ทับถมกันมาเป็นทะเลมาก่อนเลยก็มีแคลเซียม
เป็นทะเล
ดูความโอ้โห นี่สวยงามจริงๆครับองค์เนี้ย เที่ยวหน้างานประมูลเที่ยวหน้าต้องไปยืนอยู่เวทีโลกนี้ทางมาเก๊าจองไว้เรียบร้อย
จองแล้วเนี่ยครับองค์นี้ค่ะหลวงพ่อเงินพิมพ์ยี่ตานะครับเนี่ยพอเราไปเวทีการประมูลเขาบรรจุในรายการนะครับหนังสือพิมพ์นะครับมาเก๊าเกียเตอร์ เบลเรียไทม์นะครับก็จะต้อง
นำเสนอ
ตีพิมพ์นำเสนอตีพิมพ์ไปทั่วโลกนะครับแม้แต่เยาวราชก็ได้ดู
ใช่ ได้ดูแน่ได้ดูแน่
นะครับ อันนี้เป็นผลงานที่ประจักษ์นะครับเป็นพระเครื่องไทยระดับสมบัติชาตินะครับทางฮ่องกงมาเก๊าเขา
นี่ อัน นี่อาจารย์นี่บางคนยังสงสัยว่าทำไมปูนซีเป็นปูนซีเมนต์ดูสิพอเราขึ้นกล้องไหม
ให้ นามไว้ เออ เออ
เป็นผงพุทธคุณโดนเผา
อืม
พอเผาเป็นพันกว่าองศามันเป็นออกไซด์มันยังไม่ขึ้นคาร์บอเนต
อืม ครับ
เพราะไฟสูง
อืมอืม
มันก็เลยเป็นมองในตาเปล่าอาจจะเป็นปูนซีเมนต์พอมาเข้ากล้องสิโอ้โหแคลไซต์ขึ้นผงพุทธคุณเป็นจุดๆๆอันนี้
อืมอืม อืม
สุดยอดแห่งพระเมตความเมตตามหานิยมเป็นเลิศค้าขาย
ครับก็จะนำเรียนให้สมาชิกทราบท่านไม่ต้องกลัวครับ
อืม
สังคมโลกเขาให้การยอมรับ
อืม
นะครับสังคมโลกนะครับเนี่ยทั่วโลกนะเขาดูแล้วเขาให้การยอมรับ
อืม ใช่
นะแล้วก็แจ้งลงนามแจ้งความจำนงจะเข้าเวทีการประมูล
ใช่
นี่สังคมโลกให้การยอมรับนะครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปเอาไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
โชว์หนังสือพิมพ์ที่ลงหน่อยครับ
พิมพ์
พิมพ์ที่ลงจานีโชว์หน่อยอยู่ในโทรศัพท์ว่าเขาลงมาแล้ววันนี้
อืม
ตีพิมพ์แล้วออกขายแล้วครับ
ออกข่าวประเมินแล้วเดี๋ยวนี้ในเว็บไซต์ของงานประมูลก็จะเข้าร้านแล้ว
เนี่ย ไปทั่วโลกแล้วครับทั่วโลก
ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ในเวทีในงานเว็บไซต์ของ บริษัทที่ประมูลก็
หนังสือพิมพ์มาเก๊าเกียเตอร์เบลเรียไทม์นะครับไปทั่วโลกนะครับ
ใช่ ใช่
คนเยาวราชก็ได้ดูนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับครับวันนี้ก็นะครับก็
มี
นำเรียนให้ทราบถึงการแนวทางการสะสมนะครับต้องสะสมแบบนี้
ใช่ใช่ต้องสะสมแบบนี้อย่างนี้
นะถึงไปกับเราได้นะครับ
ถึงไปกับเราได้
แนวทางเซมองโมเดลเอ๊ะถ้าเบื้องต้นมานี่ก่อนเนาะมาที่เซมองโมเดล
มานี้แน่นอนไปที่ไหนไม่ได้ต้องมาที่อาจารย์เสาก่อนคัดกรองเบื้องต้นได้
อืม
95% ก่อนที่จะ
อืม
95% พูดเพราะอะไรเพราะนักวิทยาศาสตร์บอกให้ 95% จากอาจารย์เสานะถึงไปส่งให้เขา
เออ
เพราะเขาก็มีความเมตตาเป็นธรรมเขาคนปฏิบัติธรรมเนาะเขาก็มีความเมตตาสูง
อืมอืม อืมอืม
อยู่ๆไปเองเลยได้ไหมครับ
เขาไม่รับอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันนับศูนย์เริ่มศูนย์ก็ยังไม่ได้เลย
คือ เริ่มศูนย์
เพราะนักวิทยาศาสตร์เขาจะคุยแค่ตารางธาตุวิทยาศาสตร์5 นาทีจบว่าอันนี้มีนี่นี่นะแล้วคุณก็ไปศึกษาเขาไม่ใช่หน้าที่ต้องตอบนี่
ถ้าชาวบ้านทั่วไปองค์นี้ได้มาจากทวดปู่พกมา
อืม อืม
ถึงผมนี่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นเงี้ยเรื่องเล่า
เรื่องเล่าเรื่องเล่า
นะครับ
โอเค
ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝาก SC กดติดตามครับ
ดีครับ